สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคือภาวะรกเกาะติดแน่นกินเนื้อมดลูกนะคะอันนี้ยิ่งน่ากลัวสุดๆนะคะเพราะว่า รกมันจะเกาะแน่นกับกล้ามเนื้อมดลูกอะค่ะแล้วมันจะดึงไม่ออกนะแล้วมันพอยิ่งเราไปซ้อไปดึงมันก็จะยิ่งมีเลือดออกเยอะขึ้นบางคนเนี่ยเกาะทะลุออกมาด้านนอกมดลูกเลยก็มีไปกินกระเพาะปัสสาวะก็มีพวกเนี้ยถ้าเราไม่ได้ฝากครรภ์กับคุณหมอที่เขาดูภาวะนี้เป็นอะ อันนี้คือหายนะเลยนะคะถ้าไม่ได้เตรียมพร้อมแล้วไปเปิดเหมือนเปิดกล่องของขวัญใน field ผ่าตัดอะคือเราจะไม่ได้จองเลือดให้เพียงพอเราจะไม่ได้มีการจอง ICU ไว้ เราจะไม่ได้มีทีมหมอเก่งๆที่เตรียม standby ไว้ก่อนหน้าทุกอย่างมันคือแบบ คือมันคนละเรื่องกับการเตรียมผ่าเลยอะหมอบอกเลย ความพร้อมอะไรเราถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราพร้อมที่จะเสียชีวิตได้เลยบางคนเนี่ยด้วยความที่แบบไม่ได้เตรียมทีมไม่ได้เตรียมเลือดไม่ได้เตรียม ICU บางคนเสียเลือด ถ้าให้พูดนะก็ประมาณ1,000 กว่าลิตรอะก็มีมาแล้วเอ้ยไม่ได้1,000 กว่าซีซีไม่ใช่1,000 กว่าซีซีเขาเรียกอะไร10 ลิตรอะเสียเลือด10 ลิตรอะก็มีมาแล้วนะคะที่หมอเคยเห็นเนาะแต่ถ้าอยู่ภายใต้ทีมที่เขา train มาแล้วนะอย่างเช่นที่ศิริราชอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทีมที่สำหรับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะแต่ว่าต้องได้รับการวินิจฉัยก่อนคลอดนะ ก็คือแบบว่าคุณหมอที่เราฝากครรภ์ซาวไปแล้วสงสัยว่ามีรกเกาะติดแน่นอย่างเงี้ยก็ส่งไปแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยก่อนคลอดเนี่ยเขาก็จะมีทีมที่สำหรับเตรียมสำหรับดูแลเรื่องนี้ซึ่งโรคเนี้ยนะคะถ้าเป็นนะตัดมดลูกอย่างเดียวก็คือเอาเด็กออกแล้วก็คือตัดมดลูกทิ้งนั่นเองนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บมดลูกไว้ได้เพราะรกมันแน่นเนาะมันเกาะแน่นแล้วมันเอาออกไม่ได้เราก็ต้องตัดทิ้งนั่นเองนะคะซึ่งในการตัดมดลูกเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวแปรสำคัญว่าเราจะเสียเลือดแค่ไหนนะคะถ้าคนที่ทีมที่เก่งมากๆนะคะก็จะบาดเจ็บกับกระเพาะปัสสาวะหรือว่าลำไส้หรือท่อไตเนี่ยน้อยมากแล้วก็การเสียเลือดเนี่ย อาจจะน้อยกว่า 1,500 ซีซีด้วยซ้ำ นะคะนี่คือตัวแปรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราผ่าคลอดนะคะไปแล้ว1ครั้งนะคะยิ่ง2ครั้ง3ครั้งเนี่ย สิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือการอัลตราซาวด์ดูรกนะคะว่ารกมันมีปัญหาเกาะติดแน่นหรือเปล่านะคะแล้วต้องเป็นคุณหมอที่ดูแลที่ดูเป็นด้วยนะคะว่ารกอันนี้มันติดแน่นไหมน่าสงสัยไหมอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะกำหนดว่าเฮ้ยเราจะปลอดภัยแค่ไหนนะคะแล้วเราจะมีภาวะอะไรที่แบบ เราจะต้องซีเรียสกว่าท้องแรกหรือเปล่านะคะซึ่งอันเนี้ยมันสามารถอัลตราซาวด์เจอได้นะแต่ถ้าเกิดผังผืดเนี่ยไม่ได้ก็คือเหมือนเปิดกล่องของขวัญเลย นั่นเองนะคะ นอกจาก2ภาวะนี้แล้วนะ ยิ่งผ่าหลายๆครั้งอีกอันนึงที่จะเจอได้นะคะก็คือรกก็คือมดลูกแตก นะคะยิ่ง ถ้าเคยผ่าแนวแปลกๆมานะคะหรือว่าเคยผ่าเนื้องอกมดลูกขนาดใหญ่ที่เป็นแนวแปลกๆแล้วมันเข้าโพรงมดลูกเงี้ย อาจจะเสี่ยงมดลูกแตกได้หรือรกฝังเกาะติดแน่นในตำแหน่งที่มันแปลกๆได้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้อาจจะซาวไม่เห็นก็ได้นะคะ ซึ่ง ถ้ามดลูกแตกเนี่ยนะคะเราก็ป้องกันได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดมดลูกแตกได้ง่ายอย่างเช่นผ่ามาหลายๆครั้งนะคะหรือว่าผ่าในตำแหน่งที่เป็น ตัวทีหรือว่าแบบคลาสสิคอลก็คือลงแนวตั้งที่ตัวมดลูกนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะนัดผ่าก่อนที่มันจะเจ็บท้องคลอด ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเสี่ยงที่มดลูกจะแตกเนี่ยเราอาจจะนัดผ่าให้เร็วขึ้นก่อนที่เราจะเจ็บท้องคลอดไม่รอให้เจ็บท้องคลอดเป็นต้น นะคะอันนี้มันก็ป้องกันได้เนาะ ส่วนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรหลักๆเนี่ยก็จะมี3เรื่องเนี้ยที่ต้องระวังสำหรับคนที่เขาเคยผ่าคลอดมาก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยหมอถึงบอกว่า ถ้าเราไม่ได้มีเรื่อง จำเป็นนะคะที่แบบว่า เรา จะคลอดเองไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าคุณแม่คนไหนใจสู้นะหมอก็แนะนำผ่าแนะนำคลอดเองนะคะเพราะมันดีกว่า อยู่แล้วแต่สำหรับหมอเนี่ย หมอใจไม่สู้นะคะหมอก็ผ่าคลอดเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยหมอก็จะไม่ได้แบบว่าบังคับมากนะคะเพราะตัวหมอเองอ่ะหมอก็เลือกผ่าคลอดนะคะเพราะว่าหมอมีปัจจัยหลายอย่างอ่ะคืออายุเยอะอาจจะเบ่งคลอดไม่ไหวน้องก็ตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบทำให้เราอ่ะไม่ได้เลือกคลอดเองนะคะแต่หมอก็ พยายามลดปัจจัยเสี่ยงหลังคลอดแล้วก็คือพอคลอดวันผ่าคลอดเสร็จเนี่ยพอหมอลุกเดินได้หมอก็ลุกเดินเลยนะคะถึงจะเจ็บแผลก็ทนเอานะคะ เนาะ โอเค